อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
สายห้องสีดังเปื้อนเฮือนเย้าบ่อยู่เย็น ทุกวันมาละเวนดีดาละอาอู มามีสุขบ่นานน้องผัดจอยซ้อมให้คนใหญ่ แนวเป็นเคยบ่ยำยานผ่านเบิดสมฮอดคงควง เอาชัยลวงย้อนเสือหลอกขออย่าบินดังแด ผู้ใหญ่กายบอนแก่กันแล้วแต่ที่เป็นหยัง แนวเคยหวังสิพาลอยผัดเตือนสวยอันแสนเศร้า ทางสวรรค์สร้างได้ยัง เดินลงห้อยพาต้อยตัง นอนคมคืนทุกคืนยัง มีเวรดำมาเหนียวนอง มองฟ้าแล้วยาวลงเอ่ยพี่น้องเอ๋ย
ลูกเอ้ย มีแต่โศกแต่เศร้าแต่น้อ ตกเป็นมือมานี่ก็ได้
พ่อจ๋าแม่จ๋า ตั้งแต่นนพิมแต่งงานกับอ้ายสุขใจมา นนพิมก็บ่เคยมีความสุขจักเทื่อ อ้ายสุขใจกินแต่เหล้าเมาแต่ยาซุมื้อซุมื้อ กลับบ้านมาก็มาฆ่ามาตีนนพิมกับลูก จักนนพิมสิเฮ็ดจังไดจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า
ลูกหลาเอ้ย แม่นี่ก็เบิดความสิเว้าคือกันล่ะลูกหลา เฮ็ดจังใดได้น้อ เฮาได้ห่วงกันมาแล้วลูกเอ้ย ถือว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมของเฮาซะเถอะลูก จักมื้อหนึ่ง มันคงสิบ่เป็นมีโชคร้ายจังซี่ตลอดไปดอกแม่ว่าแล้วนะ เฒ่า
ครับ
ข่อยก็ฮู้โตดีอยู่ดอก เรื่องทั้งเรื่องน่ะมันก็เป็นย้อนข่อยนี่ละว่าเฒ่าเอ้ย ยามมันเมามายามใดมันฆ่าเมียฆ่าลูก มันผลาญหายผลาญฆ่าบ่ยังหยังจักอย่างจักแนวเหลือใจ
มันสิยังหรือ คิดเบิ่งดีๆ ดู ตับมึงก็ได้ เงินบ่หามาตื่ม มีแต่ใช้บ่เซา แต่ละมื้อเอิ้นอยู่มาเต็มเฮือนเต็มซาน เสียสุดใจซะอย่าง เสียสุดใจซะอย่าง เอิ้นอยู่มาเป็นสิบเป็นซาว ซื้อเหล้าซื้อเบียร์มา ชวนเขากินเหล้า สูบซ่า เล่นม้า เล่นไพ่ เล่นไฮโล คนโง่อวดฉลาดตัวนั้น เขาก็ต้มออกมาซะตัวนั้นยัง เดี๋ยวนี้พ่อกับแม่มันก็ยินข่าวว่าขายเงี้ยนขายสั้นขายไทยขายหน้าเมื่อแล้วย้อนมัน นี่เราก็ว่ามีเงินเต็มพาบ่ถ่อมีปัญญาเต็มพุง มีแต่คุยมีแต่ซัวยางไก่ผู้เฒ่าพวกกลมจักเกียร์มีแต่ที่เหยียบข้อ มาแต่ละมือเนี่ยฮักมาแต่ละมือนะ
โอ้ยนี่แนวนี้แม่เอ้ยแนวคุย
มาแล้วมาแล้วสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำเมืองขอนแก่นประจำบ้านโคท่าก็ได้ ให้เห็นพอเห็นแล้วนี่ล่ะศาสตร์นี่ศาสตร์น่าจะเห็นอีกสาธุสา
สาธุ สาธุเด้อ สาธุรถวิ่งเอ้ยสาธุ
เป็นหยัง
จะลูกเป็น
มึงมานั่งนกมึงเจ้าก้อยเจ้าก้อยยังยืนอยู่นี่
นี่อย่างพอ
มึงเห็นหยัง
วายก็จะผ้าวายเนาะ
โอ้ยคนเรื่องกันผู้ได้หักมัน
วายนี่ละ
ว่าบอกสุดใจไปใส่
เอามาสนใจไปกินเราได้บ้านแต่หลายมือแล้วเพราะท่านขึ้นมาอยู่
โอ้สาธุเยอะมากเด้อหลานเด้
เอาทาบุญเรื่องผัดเอ้ยหลานก็ลาเอ้ยบุญย่างบุญยืนมาลามา
บุญยั่งบุญยืนครับขึ้นบดีมอบหน้าที่กับพระเอกดาวรุ่งน้องนุ่มที่นกรและบทบาทน้องการแสดง บอกเป็นน้องเจเป้บรรณพัฒน์รับบทบาทน้องการแสดง
ขอกอดแก้หนาวสักคืนขอกอดแก้หนาวสักคืนมันเสียเป็นหมื่นก็รักไรกอดน้องขึ้นไปจะยอดมีเลี้ยงหกคืนว่าอย่างไรวันยืนจะตกลงก็ละนาโปรดจงเห็นใจมาคนที่หนาวหัวใจมันหายคนสวยใส่เสื้อสีแดงคนสวยใส่เสื้อสีแดงที่หาคนแหงน้องเชื่อบ้างไหมเขาเป็นเจ้าของหัวใจจะได้ไหมเลือลงหรือว่ามีคนจองก็บอกแม่แก้มอำคำที่คิดยังมันขอกอดในหนาวหัวใจกันดาขอกอดในหนาวหัวใจกันดา ขอกอดหยอดเหรียญทุกคืนเสียเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ว่า ได้กอดคงชื่นชีวา ได้กอดคงชื่นชีวาที่แรกเหรียญมาก็หวังจะยอดกอดนางหนาวหนาวหนาวกอดสาวจะคงจะอุ่น นุนนุนนุนถ้าได้นุนพี่คงสบาย พี่ละพี่ยังไรพี่คงไม่ตายถ้าได้กอดนางมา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 เถอะน้องมาให้พี่กอดคนตาบอดกอดมันก็ เบาอุ่นนะ มันแน่นนะตัดต่อแล้วสิหายเนื้อในห้องผ้าห่มย้ำเข้าลงไอ้สิกอดอีน้อง อีน้อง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 รับก็ได้แม่นบ่หนาวบ่หนาวก็กอดก็แน่ละบ่นางเอ๋ยสู้เอ๋ยเอ๋ยเอ๋ยสู้เอ๋ยเอ๋ยเอ๋ยอยู่เฉยๆนะนางยาสิกินไอ้ก็กินนะนางยาสิยานขอกอดมากันยอดเดือนบ้านสิเบิดเป็นมันก็ถามแล้วสิเบิดเป็นมันก็ถามแล้ว กับ แม่
ยาวต่อกับน้องกุ้งทินกรครับ
วันจะเคลื่อนย้อนผ่านพัน300 กว่าวันกลายเป็น1 ปี ปีแล้วปีเล่า อดีตเก่ามันย้ำเตือนทุกที ย้ำเพียงนิดสักกิดเพียงหน่อยย้ำบ่อยๆเหมือนใจถูกตี คำชั่วของเขาลืมหมด ใจจำทนก็แต่เขาดี เขาจากไป เกือบ2 ปีไม่หมดสักทีเราเพื่อน ใจ สาวเดียนใจแกงกันละเรียนใจละเอียสาวไทยบอกเพียสวยกันฟังเอาแนวหักเขาก็ยังว่าทันหนีสาวก็มีเมื่อใจมันยังหักไปบ่มีใดกับหัวใจกาก็ลืมเขานั้นตอนนั้นมันมีดีกับว่าหาคำบอกคำบอกว่าท่านใดหักไป อยากพักใจออกมาไว้ตรงหน้าเขาอยู่ไกลตั้งหน้าหลังน้ำ3 วันถ้าอยู่ใจที่ช้ำเลือดช้ำน้องตั้งที่แผลพวกพ้องจึงเก็บใจไว้นั้น พอนอนหลับติดกันสัก10 วันเริ่มจากการนอนฝันถึงจะได้สบายเพื่อนที่มือเพื่อนที่หน้าพ่อหลังใดเดี๋ยวมันเพื่อนที่ใจที่มันเป็นลักษณะ ลืมได้แน่ที่พ่อจะเรื่องบุญไฟเขาเปรียบมือไม่หายถึงตายก็เตือนไป ไปใส่ที่ยังเขียนเอาไปไปใส่ที่ยังเขียนเอาไปยังห้องความให้คนอ่านเดินผ่านนี่หัวใจหัวว่าเป็นละบาปบ่ลืมคนเดิมว่าไปเฝ้าพยังคนตรงพันอักษรใส่ลายยังเห็นเห็นเราตรงมา เป็นยังทำลายหัวใจ น้อง ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับแม่น้ำเด้อครับผม
มาลูกหลามา มีกำลังใจหลายหลายพี่น้อง
เป็นบ้าไปเบิด
มีถ้าพ่อเมียเพิ่นว่า หักหลานหักก็หักลูกแม่นี่ดีล่ะมีกำลังใจหลายดี
แม่ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่บุญยังไหวครับ
เจริญเจริญลูกเอ้ย
แม่ แม่อย่าเศร้าอย่าเหงาหลายหมู่ผมรู้ตนแม่ให้ ท่านแม่ผมใหญ่เป็นบ่าวนะหมู่ผมสิไปหาเหตุการณ์เหตุงานเอาเงินมาไว้ให้แม่ ยามมีพอแล้วเมาเรากลับขึ้นมานะท่านแม่มีเงินให้เราจังสิบ่ตีบ่ขาแม่ตัวแม่
เฒ่า เจ้าได้ยินความหลานเว้าบ่ข่อยมาอ่อนซ้อนสาด
โอ้ยปื้มเด้หลานเอ้ยมาสั่งโง่เป็นโง่มวนแต่เนาะ บัดพอมึงก็โง่แบบนี้บ่เป็น
ลูกหลา บ่ต้องคิดนำแม่ดอกลูก มันคงสิเป็นเวรเป็นกรรมของแม่ จ้าเสียจังใดแน่นะจ๊ะพ่อ
อีหล่าเอ้ย ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว มึงเฮ็ดดีกับพ่อกับแม่มาตลอดพอคิดว่าจักมือหนึ่งต้องเป็นมือของมึง
แม่นละลูกหลา เฒ่าเอ้ย
ครับ
มื้อนี้เป็นวันศีลวันพระ คอยสิไปจำศีลวัดเด้เฒ่ามื้อนี้
เนี่ย อีกแล้ว วัฒนหมดวันศีลวันพระ ใส่แต่ชุดพยาบาลไปหาหลวงพ่อเจ้ามักเพิ่นตี
โอ้ยเฒ่าอันนี้ ชุดพญาบาลจังได๋นี่มันชุดไปจำศีลคอย
ขาวๆเนี่ยก็ใส่แต่สีเก่าแต่สั่น
เอา เจ้าเชียดว่าคอยว่าใส่สีดำให้สันตี
อือ
คอยสิใส่ให้อยู่
ย่ามไหน
ย่ามเคาะกะโหลกพุ่นละ
เออตายตัวนั่นน่ะ
เขาเอ้ย เจ้ามือนี่คอยว่าอยากอยู่เฮือนอยู่ซาน ย่ามพอมันเมามามาตีสะตีไส้ ฆ่าลูกฆ่าเต้า คอยนี่ย่านเขาอดไว้สะดอกมาบักคอยสิแตกซื่อๆดอกคอยว่านะ เจ้านั่นน่ะ อยู่น้ำลูกน้ำหลาน พ่อเป็นหลังห้องแฝห้องคอนให้เขา
มาย่ามในรถตีถ้าลูกก็ในวีใส่ข่อยเอื้อนข่อยปั่นเซี่ยวพุ่นน่ะบักพ่อเฒ่าบักพ่อเฒ่าเอื้อน
บอกดังไว้ให้ยังกับบ้านนวลมันให้ไปเป็นหยัง
เขาว่าที่สู่คนเปลี่ยนเนาะ เขา
เออ
มื้อนี้บ่ไปได้บ่
ยัง
ข่อยเหงาข่อยขาดความอบอุ่นแหม
ฮะ
ข่อยอยากอยู่ใกล้เจ้าแหม่เฒ่า
เหงา
ครับ
ขาดความอบอุ่น เท่าพี่ปอบจะเป็นเมาภาษาหอย ตอดมาตอดมา นับไอ ตอดดีเป็นบักหอย กัดก้นจูบกะโหลกอัชเลอร์
ว่าอายบักหลานเจ้าของดอก
ตายถอย เขาเอ้ย ย่ามคอยไปวัดไปบ้านนั่นน่ะ คอยไปบูชาเข่าก้นบาทน้ำหลวงตา พ่อได้มาหนึ่งสู่ลูกสู่หลานกิน
สาธุขอบคุณหลวงพ่อ
คอยไปกันเด้อเท่าเด้อมันสิสวย
คุณจักเฝ้ามากเลยล่ะ bye bye darling what tomorrow
อย่าหยอกกัน ทำพ่อแม่กับสิมาด่าลิงด่าด่ากัน
ด่าตะพอยัง
แม่ อย่าลืมหัวเสียหลวงปู่มานำเด้อบ่มีน้ำกินแล้วดิ
<laughs> น้าเมยมึงบ่ต้องสั่งแม่มึงดอกแม่มึงไปวัดย่ามไหนได้บุญมาเตรียมตา
เอาบุญเต็มจ้าแบบไหนพอ
ทอดปลาทูไปตัวเดียว ขาเขาจะว่าปิ้งไก่ปิ้งหมูปิ้งเนื้อเต็มตาอยู่
ไปกินน้ำเหล้า
ประชาสัมพันธ์เด้อครับ
มาแล้ว
ประชาสัมพันธ์เพิ่นว่าให้ไปแห่เขาพันก่อนเด้อ
โอ้พี่น้องแค่กับพันก่อนนะครับเด้อ
ตอนนี้เพิ่นแห่แล้วนะครับแห่เขาพันก่อนใครอยากไปแห่เขาพันก่อนก็ไปน้ำเพิ่นเด้อ
ขอ
ใครอยากฟังล่ำก็อยู่นี่
คร
ใคัรอยากสี่ให้เมื่อ
บ
ไป
เอาแห่เขาพันก่อนเปิดเพิงบุ่มเพิงเปิดเพิงบุ่มเปิดเพิงบุ่มเพิงเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพราะว่าเป็นแต่ได้บุญแท้
ยังอ่ะ
เอาลอกดีๆลอกดีๆให้เพื่อนได้ฟ้อนไปว่อนตาล่านะ
ร้องตอนไหนเนาะบ้านเนี่ยพิเศษเท้าตนประเสริฐผู้บานเด้อเราดาสุกะแต่งตัวมีสาแม่เจอได้ประกันใจรวมดาบปีละสุขแก้วมานี่เหลี่ยมตาแสนแบนได้ก่อยกับบ่อยนินแขนปวดเอาสดามาสุกะใจเคียงแขนเนื้อต้อยแต้มเตือคนดีมีแงวเด้อแป๋วหลัดเมาขาวเหลี่ยมลวดลายสั่งน้องได้ก็คืนเกียร์จะอาสนะน้องกวกกระสังลืมเมืองป่า
นกนางลามโนล่าอย่าทอดไข่นกนางลามโนล่าอย่าทอด
เฮ้ย
ไฟไหม้น้ำมันหมู
อีใครเบอร์ศูนย์เลยผู้ใหญ่
บอก
มึงยังบ่เป็นตาได้บุญกว่ากู เอาขอเสียงว่าที่อยู่สอดแจ้งนั่นแหละ เอามุกข่อยว่าที่เศร้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
แล้วยังไงพี่น้องหลายอยู่
เอาชัยภูมิมันไก่เนาะมือเนาะ โอ้ซ่อนพี่น้องอ่ะบ่ว่าอะไรใหญ่ห่างกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ นนพิมพ์ นนพิมพ์ สร้างแมงอย่างอยู่เขาเงียบเนาะ
พูดเพราะ
ไอ้สุดใจ
เออ
เจ้าไปหากินเหล้ามาแต่เฮือนผู้ใดคือส่งเมาคักแท้อ้าย
ว้ายกินแซ่ก็เมาเลยตัวเราแม่นี่มาสั่นมาสิขอเงินเสือเหล่าจาก200นั่นเนี่ย
ไอ้สุดใจพ่อบอกแผน เขาบ่มีสิพ่อหนึ่งเงินบ่มีพ่อสลึงแรงสาวห่างแปลงปังตั้งแต่ลูกหน่อยเท่าเขาเยียนเนื้อทอปันได้ห้องทองขับง่ายนี่นะเจะไปหาเล่นบกเล่นไพ่ได้เงินมาหลายปานใดนนพิมพ์ขอเนี่ยเป็นอย่างอ้าย
โอ้ย อีหมากินควมคืนมึงเอ้ย อีนั่นพี่กี่ค่ะ มึงนี่ค่อยนั่งหากินย้อนแห้งพอมึงเด้อ ไปหาขวาคนจังไหนกูก็อยากอายคนนั่นตัว
เอา ไปยังพวกผมขอมาพอก็ไม่อยากอายกินนะครับ
ไม่ เอากูเตะปาก
ลูกเอ้ย ถือหัวหีกูห้าง
ไอ้สุดใจถ้าเจ้ายังอายคนนะเดี๋ยวนนพิมพ์ไปหาขอเขาคนเดียวก็ได้
ไปแล้ว
แม่ ให้พวกผมไปนั่งได้ไหม
ลูกหลาก็ต้องไปน้ำแม่ดอกลูกอยู่บ้านกับพ่อแม่นี่แหละเดี๋ยวแม่สิไป
ไปไปไปไม่ต้องไปของแกงของขามันหรอกอีนั่น
ขอบคุณ
มานี่
เอามาห้องใส่กูแห้งคักแท้
มึงพาน้องไปขอเขาขอน้ำเข้าใจบอกขอมามันได้หลายๆ
บ่เคยมาทางนี้จักเทียสิไปทางไหน
เอามึงก็ไปพ้นทั้งบ้านหนองหิน บ้านศิลาบ้านหมอลำบ้านเนตรอุดมศิลป์เนี่ยมึงไปขอเพิ่นเลยแถวนี้เพิ่นใจดี
โอป้ามาหูจักคักหูจักแน่แท้
แม่น
ตะกี้แม่งมาเป็นกะลีอยู่นี่ติ สิไปเบิดทุกบ้านนี่ดอกแต่ว่าบ้านหนองหินบ่ไป
เป็นหยังคือว่าไป
โอ้ปี59มันมีภาวะ มาละ
ไม่ให้อย่างนี้หันเลย ความ
เอาสิซับเสียงสั่น
เอาเลย
มึงกับมันตีบอกข้างหลังให้กูนะ บักลาเออบุญยืน บุญยัง แล้วก็บักลาบุญมายัง
บักลาจังไหนเขาโคโชวันนี้
แล้ว ตัดผมด่วนมาเนี่ยเพื่อน
ตัด
ไม่เพราะอาซาปูซาปลาไม่กินแก้มเหล่ามาแล้วเนี่ยนะ
โอ้ยไปหาซื้อมันก็เบิดเป็นนั่นจะว่าไรเนี่ย
ว่าได้ก็จะกลับมาตัว กลับมานี่ตาย
เอาวันนั้นเอาวันนั้น บักพร้าวก็มีบักฮุงก็มี
อ้าว มันมีไม่กันยังอยากออกมาอยู่เนาะ อีนี่
เอา บักเจ้าของวันเกิด
ก็เลยมาขายมาดิ
ไม่อย่าง
มาแลกเขา
โอ้ยเขาก็บ่มีเงินเขาบ่มี
บ่มีติเงินโอ้ย
พ่อเขาจะมาเพิ่งถามมันอ่ะ
ก็ขายไปตลาดหาพ่อยี่จิ๋ว
ขี่เมียมึงเอ้ย
ก็ปวดเขียวซื้อมาได้ตาย
ถอยไปหาเป่าแช่นแลกเงินตัว
เอาแค่แรงเงินแบบไหน
เอามาหันเนี่ยเขามาก่อนถอยกำลังเป่าอยู่
เป่าแบบไหน
เอาเป่าแจนั่นเป่าแจนี่นะ
โอ้ยมันว่างยากปานนั่นคืออันนี้แม่ กี่แม่
มันเพศของมัน
มันเพ่โลดปืนมันยังไม่ได้ออกมา
จะมาสงกรานต์กูได้
เอาเป่าเป่าให้ลำจากบาทเนี่ย
เออรับเลย
มาบ้านหมอลำเด้เขาต่างลำเด้ลำทำนอง
ลำทำนองอุดมศิลป์
ทำนองอย่างทำนองเขาสวนกวาง
โอ้ยมาดิมาดิโอ้ ทีเพชรน่ะ
เอามันเป่ามวน
โอ้
อันนี้ไอแล้ว
จักอยู่หรอ
แฟนผู้ฟังตีวงล้อมหยับเข้ามาจำไว้แน่
เออก่อนนี่แหละก่อนนี่แหละ
เป็นยัง
ก่อนนี่แหละคุณตีเอฟสมัยเรียน
ไปบ่มาคณะนี้ก็ตามสร้างบ่เคยเงิน
โอ้เงินอยู่เด้อ
ผู้อยากฟังก็มีหลายซุ่มเพิ่นไปน้ำจ้าง
โอ้ยมึงฟังแรกมันสาม
มาจ้างอ่ะ
เมื่อคืน
ไปซ่าหยังคำก้นเบาเถียงกันจนเรื่องก่อย บ้านกูท่า บุญปีใดออกน้ำเขาเทียละลอย เจ้าละแม่ผู้หนึงอ่ะ ออกน้ำเขาเทียละลอยเสนอหนามักปฐม คนลังคนกันละว่าเอาสาวหน่อยก็ได้จังวงใหญ่ให้สู้บัดเงินโตจกลงขันว่าเป็นทายหมอลำสิ
12 บาท
คณะใดก็มาเตยก่อนเดียวกันละเดียนว่า
ฉัน
หมอลำบันนอกว่าฉัน
เย็นเย็นด้วย
เดียนหมอลำมาข่อยมันผ่านสวนจตุจักรทุกปีนะ
ไปรับบ่
คณะไหนก็มาเตยก่อนแล้วกันละคอยว่า จินตลาก็ยืนนี่ สิริพรก็ยืนนี่ ไหมไทยก็ยืนนี่ เฉลิมพลก็ยืนนี่ พรศักดิ์คอยกำลังสิล่องแล้ว
ร้องว่า
เชิญฟังเตยก่อนสาวจัน
เขาบอกว่า
ตั้งโก
เสียงเพลงมรณะสาม สาวจันทร์ข้างโกมาด้วย
อาลูกเด้อ
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารเห็นเจ้าจันมาในเธอมีแฟนแล้วเขาก็เธอมาอยู่ข้างกายสาวจันไม่จงผูกจิตกับสาวแล้วเขาก็ไปลอยลงฉันรับตัวตกตรงกระเบือกระจำหนีไปไม่ได้ เขาป่าหนีกันเลยนอกจากกันในนั่งเขากบซองไงก็ร้องจนเขาเหมือนทุกทางทุกตาทุกตาทุกตาก็ติดแล้วแม้จะมีไอ้คนไม่ดีไว้กันไม่เอาฉันคนนั้นเขากินหนึ่งทีก็กินแล้วหนีทั้งโกโก้ พอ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 เขาหยอจันไม่สมหัวอกกระตรงสมใจไอ้หัวอกจะปีสมใจฉันหัวอกจะปีสมใจไอ้สมใจ ไอ้ พอใจหรือยังสาวจัน หรือฟังหาชายคน ใหม่คอยหัวจนให้สงสารเฝ้าบ้านรอฟังจะใหญ่ ให้เขากะแห่งที่สั่ง
นี่แน่นี่แน่
ตอนนั้นเจ้าก็มองหัวใจ ว่าไปกันลาจะยกอาคารักเก่งก็เอาสาวแต่ไอ้โบอยากเอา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 เออน้องแม่นมองไม่อยากกับร้องแล้วก็น้องเก่งน้องร้องเพลงหัวใจช้ำคงน้องร้องเพลงหัวใจช้ำหัวใจ ช้ำ
สอยสอยพี่น้องฟังสอยสูงเมืองฟ้ามีแตะเดียดตกฝนสูงเมืองคนกินเหล้าแล้วก็ฟ้อนสละลา น่ารัก
พอใจหรือยังสาวจัน หรือฝันหาชายคนใหม่คอยหัวจนให้สงสาร ก็บ้านก็กระฟันจะใหญ่ ให้เขากะแห่งที่สั่ง นอนนั่งเจ้าก็มองหัว ว่าไปกันลาจะยกอาคาเราเก่งก็เอาสาวแต่ไอ้โบอยากเอาอยากโบอยากโบอยากโบเออน้องแม่มองไม่อยากกับร้องแล้วก็น้องเก่งก็น้องร้องเพลงหัวใจช้ำคงน้องร้องเพลงหัวใจช้ำ หัวใจ ช้ำ
ไปสนุกกันต่อกับน้องแบงค์ป่วยปี เรื่องดนตรี
ชื่อเพียง
เอาลองเลยแม่ครับมวนมันมวน
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
เราคนสุดท้าย
เราคนสุดท้าย
ขอเสียงขี่เมาเนี่ย เพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสียวเราคนเดียวบ่เมาดอกเพื่อนเอ๋ยเมื่อวานนี้แอนแต่งงานมีคู่เชิญเขาก็เลยอกหักทั้งสองคน ก่อนสองเฮาพากันแบ่งกันเที่ยวเธอแป๊บเดียวทิ้งเฮาบ่เห็นผลเสี่ยวเอ้ยเสี่ยวสองเฮานี่มันจน สมจึงหล่นใส่มืออาเสียไป
แอนโนแอนทำได้แอนจอยโหดอย่าไปโทษแอนเลยบัดสหายเพราะใครๆเขาก็อยากจะสบายมีเงินใช้เงินจ่ายสบาย
เอาอีกลงอีกลงเนาะเนาะเดียวโดดเพียวเพียวชนแก้วบ่ต้องมือกินให้เมาจนชาวบ้านเอาไปลือว่าชายซื่ออย่างเราสาวแอบลวงปานเปื้อนบัวแอบลวงแอบใจสองคนเฮาขี่ลาย ขี่ลายก็เลยพายแก่เดือนชวนกันเถิดมาแอบเวินนำเขาตายสองคนเฮานั่งเมาข้า เขาหวานชื่นขึ้นวันใส่สองสองเฮาตามองกอง มองกอง เมาเราใจกัน ส่วนแอบนั้นเปิดจูเพิ่งดาวเอาเรามาดับทุกข์เสียวเอ้ยแล้วรอตา เอาว่าพี่เอาจักกลมว่าพี่
กินเหล้ามา3 วันแล้วนะเพื่อนกิน3 เดือน3 ปีจะดีไหม คิดอีกทีเขามีสุขเขาเมาตายจะไม่เสียเชิงชายเลยเสี่ยวเอ้ย
ถึงจะเมาก็ยังดีกว่าสาวหล่อบ่ยอมย่อก็รอดหลอดใจเอ้ย
คิดอีกทีคิดให้ดีนะเสี่ยวเอ้ย
เขาจะเย้ยสองคนเขาอ่อนแอ
อันสตรีมีมากมายในโลกกว้าง
จะสิ้นทางสิ้นท่าจนหน้าแง คิดคักคักดูนะแก นะแก ก็แพ้เมาก็เมาไม่เข้าที
เอาจังที
เด้อเสียวจักผมสั่งลาสาวลวงให้ห่วงหลายเหมือนเพียง ลาความเพียงความเมาบาพวงจะแกงลวงหลอกตม ผมนี่สั่งลา มายกแก้วขึ้นเสียวตำกันเมาให้มันสุดสุด ที่สั่งลา ผมสุดท้าย
น้องกุ้งธินกรครับ
จินกรครับอดีตนักรักสาวครู ขอเสียงสาวคู่เร็ว
อยู่บ้านหลังโตอโตอาฉันนอนหน้าบ้านเรือเหมือนดังหนูเธอเรียนภาคเพียรได้เป็นครู นั่งหดหูเศร้ามองเสียจริงเราเธอไปเรียนฉันไปนามาหน้าเศร้า ทางเดินเอาหน้ามาหน้าตาศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องดูดีส่วนตัวพี่มองมนทนทำนาเหลือใจนาคาใจได้เฮ็ดดวงชมพู่มาน้ำตา ในยามที่กินเขาแต่กี้เขาเล่นห่วงกันตัวไอ้นั้นเพียงอยู่ป.3ส่วนน้องผู้คนงามอยู่ป.2เด้อน้องสองเฮาเว้าน้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้ต้องมันลันฟ้าตีน้ำท่วมน้องเห็นพี่หลังใช้ก็ได้ใบปริญญาสร้างเงินนางน้อง หลังน้องแม่ผิดคนใหม่น้ำตาพี่ไหลอาบลงไปนะ อยากโทษบุญวาสนาเอามันเอกาส่วนน้องเยาน้อง ขอมองให้จำตาหน่อยถึงแม้บุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแลได้เวลาต้องไปฟังคักแน่ไปมาแม่แม่ลงน้ำตา อกเขาข้ามยาวไปวันเขาแล้วเอามันใช่ไรฮะไม่มีการให้น้องอยู่ก็ค่อยได้ดู ลาเรียนส่งไปตามท้องหากินใจเจ้าอีสาวกูสิสำได้เด้นี่ ดำทีลีชาวนาคือพี่ไอคิดเห็นแต่กี้ยังมีน้องอยู่นะ คิดอำลำน้ำกันแต่ตอนเด็กตอนที่เขาเล็กๆพี่ว่าเล็กนั่งนอง น้องบอกน้ำกันอ้อมอ้อมกับบอกมันเย่ดูว่าแต่ละเพียง น้องขี้เกียจเลี้ยงผู้จูจีถ้ากันมาหลายปีพี่บ่มีวันเลือน ลูกเมียเพียงฉันเดินเตะหักทักหลายเดกูใส่แก่เลย ลงชาวนาได้แต่มองเฉยๆแต่คิดอยากก็เคยบอกกล้าเอ่ยว่าจาชาวนาอย่างเราเฝ้าแอบคนละมือเก็บแสบให้แนบเคียงกายหัวใจของใจแต่มันมาเป็นผู้เรียนกายไปสอนนักเรียน อย่าหลายเดือนอยากไปเรียนหนังสือนกน้อยคือเก่าแนวหากว่ากล่าวเอานั้นแหละต้องสะกด ใจว่าบุญจังคือพูดมองหาวาสนาชาวนา ที่สำหอ เจ้าเพียงเพียง
คุณไม่สำคัญ
ขอบคุณครูบี้ด้วยนะครับ
เอาผู้ที่เศร้าเราผู้ที่เศร้าเรา
ไปต่อกับดาวไลท์หำใหญ่ครับพัฒนาไทย
ว่าสิเศร้าเราว่าสิเศร้
อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ